จากนครราชคฤห์นะคะวันนี้เราจะเดินทางไปยังนครสาวัตถีค่ะ นครแห่งนี้นะคะนับว่าเป็นนครที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับจำพรรษายาวนานที่สุดถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ สาวัตถีเป็นนครเก่าแก่โบราณก่อนยุคพุทธกาลตั้งอยู่ในแคว้นโกศลอันยิ่งใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงที่นั่นนะคะเราจะไปน้อมสักการะองค์พระสถูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยค่ะ
การเดินทางแสวงบุญตามเส้นทางสังเวชนียสถานแดนอินเดียและเนปาลนั้น เมื่อได้สักการะสถานที่ประสูติของพระศาสดาณเมืองลุมพินีหรือรุมมินเดในภาษาท้องถิ่นเนปาลแล้ว ผู้แสวงบุญจะเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศอินเดียอีกครั้งหนึ่งโดยผ่านเมืองชายแดนสิทธาตนครหรือเมืองเทวทหะในครั้งพุทธกาล เมืองสิทธาตนครอยู่ห่างจากลุมพินี ยี่สิบสอง กิโลเมตรโดยลุมพินีเป็นเมืองที่อยู่กึ่งกลางระหว่างกบิลพัสหรือติลาราโกฏกับเทวทหะหรือสิทธาตนคร เมื่อผ่านแดนกลับเข้ามาในอินเดียแล้วเราจะใช้เส้นทางเลาะชายแดนกลับไปที่หมู่บ้านปิปลาวาซึ่งเชื่อว่าอยู่ในอาณาเขตของเมืองกบิลพัสในสมัยพุทธกาลวัดระยะทางจากพระราชวังกบิลพัสมายังหมู่บ้านแห่งนี้ห่างกันเพียง สิบห้า กิโลเมตรแต่เมื่อต้องขับรถย้อนไปที่ชายแดนและวกกลับเข้ามาใหม่ก็ใช้ระยะทางยาวไกลกว่านั้น ที่หมู่บ้านนี้มีความสำคัญเพราะได้ขุดค้นพบซากสถูปและอารามโบราณสถานที่ซึ่งชาวอังกฤษได้ค้นพบโบราณวัตถุชิ้นประวัติศาสตร์ของโลกที่บริเวณแห่งนี้ รัฐบาลอินเดียได้ยกให้เขตเมืองปิปราวาเป็นอาณาเขตหนึ่งของกรุงกบิลพัส ชาวพุทธนักแสวงบุญที่เดินทางมาถึงลุมพินีมักจะข้ามแดนจากเนปาลมาที่เมืองแห่งนี้ด้วยเพื่อสักการะสถูปและสังฆารามสำคัญที่ซึ่งเคยประดิษฐานพระสรีลังคารของพระสมณโคดมพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเมื่อเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิง มีการแบ่งพระสรีรังคารออกเป็นแปดส่วน โดยส่วนหนึ่งเป็นของพระราชวงศ์สักยะ เชื่อกันว่ามีการสร้างสถูปใหญ่เพื่อบรรจุพระสรีรังคารบริเวณที่เห็นอยู่นี้มีซากสถูปโบราณซึ่งได้รับการบูรณะซ่อมแซมจากรัฐบาลอินเดียเมื่อราวหนึ่งร้อยสิบปีที่แล้วสถานที่แห่งนี้เป็นเพียงเนินดินที่ไม่มีใครให้ความสำคัญนอกจากเจ้าของไร่ซึ่งเวลานั้นเป็นเจ้าอาณานิคมชาวอังกฤษชื่อว่ามิสเตอร์ ดับเบิลยู ซี เปเป้ผู้จัดการกิจการไร่เบิร์ดปู ชายผู้นี้เองได้ขุดพบหีบสมบัติหินอ่อนขนาดใหญ่บนเนินดินที่ทับถมไปด้วยซากอิฐและหิน ลึกลงไปราว ยี่สิบ เมตรภายในบรรจุโถหินทรายสองใบที่โถดังกล่าวมีจารึกภาษาอินเดียโบราณซึ่งเวลานั้นยังไม่มีผู้ใดอ่านได้ อีกทั้งยังพบเพชรนิลจินดาจำนวนหนึ่ง มิสเตอร์เปเป้ได้ส่งสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้นไปยังรัฐบาลสหราชอาณาจักรเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งนี้คืออะไร หีบหินอ่อนที่ขุดค้นพบถูกส่งไปทำการตรวจสอบที่กองโบราณคดีประเทศอังกฤษการพิสูจน์ทำให้ทราบว่าสิ่งของชิ้นนี้มีมูลค่ามหาศาลเพราะมีภาษาอินเดียโบราณจารึกเอาไว้ชัดเจนและได้รับการถอดรหัสภาษาโดยมิสเตอร์ ที ดับเบิลยู รีส เดวิส ซึ่งมีความหมายว่าพระอบนี้ได้บรรจุพระสรีรังคารขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพระอบหนึ่งเป็นของราชวงศ์ศากยะ และอีกพระอบหนึ่งเป็นของพระมเหสีและพระราชโอรสธิดาจากการพิสูจน์ของกองโบราณคดีทำให้ทราบว่าพระอบนี้มีอายุราว สองพันห้าร้อย ปี
เมืองกบิลพัสจะมีปรากฏอยู่สองแห่งก็คือกบิลพัสที่เป็นที่ตั้ง พระราชเวียงวังของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่พระองค์ได้ใช้สอยในชีวิตในขณะนั้นปัจจุบันนี้อยู่ที่ประเทศเนปาลก็มีหลักฐานในส่วนของโบราณคดีโบราณสถานตรงนี้อยู่ ส่วนอีกที่หนึ่งที่ชาวพุทธ ได้ไปกราบไปไหว้ก็คือกบิลพัสที่ฝั่งอินเดีย ที่ฝั่งอินเดียนี้ถ้าโยงใยตามประวัติศาสตร์หรือ หาต้นตอที่มาที่ไปว่ามีตรงนี้ได้อย่างไร ในความเชื่อของ นักประวัติศาสตร์ทางศาสนาเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเมืองกบิลพัส ที่สร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่พระเจ้าวิทูตภะได้ฆ่าไป ฆ่าล้างพระโคตรของพระพุทธเจ้า แล้วชาวสักยะก็ แตก แยกกันไปอยู่คนละที่คนละฝั่งแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นหลักฐานว่าน่าจะมีชาวสักยะกลุ่มนึงมาสร้างเมืองขึ้น ให้เป็นเมืองกบิลพัสใหม่ หลัง ตัวเนี้ยถ้าเราจะศึกษาในเชิงลึกเข้าไปก็คือหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วได้สามเดือน พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย ได้มีการแบ่งแจกพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งในแปดพระนคร ที่ได้ ส่งกษัตริย์ จากกบิลพัสไปรับพระบรมสารีริกธาตุก็คือจากเมืองกบิลพัส ก็น่าจะเป็นกบิลพัสจากชาวเมืองเนี้ย มาขอพระบรมสารีริกธาตุแล้วไปประดิษฐานไว้ที่ เจดีย์ที่เมืองกบิลพัสหรือที่เราเรียกปัจจุบันว่าเมืองปิปผลาหะที่ตรงนี้ และที่ตรงนี้แหละที่มีการขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีการจารึกไว้ชัดเจนว่าเป็น พระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของชาวสักยะ แล้วก็มีการ สืบต่อมาจนถึงประเทศไทยก็คือทาง รัฐบาลของประเทศอังกฤษในสมัยครั้งนั้นที่ปกครอง ชาวอินเดียอยู่ก็เห็นว่าประเทศไทยนั้นมี กษัตริย์ที่ถวายการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยสถิตสถาพรยั่งยืนแล้วก็เลย ส่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาที่ประเทศไทย ส่วนที่หนึ่งก็ประดิษฐานไว้ที่ วัดพระแก้วเป็นสมบัติของพระมหากษัตริย์อีกส่วนหนึ่ง พระมหากษัตริย์ก็ได้พระราชทานเพื่อประดิษฐานไว้ที่เจดีย์ภูเขาทอง
จากซากโบราณสถานที่ค้นพบทำให้เชื่อว่า นครกบิลพัสนั้นกินอาณาเขตกว้างใหญ่คาบเกี่ยวกันระหว่างประเทศอินเดียและเนปาลในสมัยพุทธกาลเมื่อชาวกบิลพัสศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วการสร้างสังฆะและอารามก็ปรากฏไปทั่วบริเวณเมืองไม่เฉพาะแต่บริเวณพระมหาราชวังแห่งพระเจ้าสุทโธทนะแต่ยังกระจายออกมาถึงบริเวณเมืองปิปราวาในอินเดียซึ่งห่างจากพระราชวัง สิบห้า กิโลเมตร และบริเวณที่เคยประดิษฐานพระสรีรังคารของพระพุทธเจ้าในส่วนที่ได้รับแบ่งมาจากการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้านั้นก็เชื่อกันว่าเป็นอารามแห่งหนึ่งในเขตนครกบิลพัส แม้พระสรีรังคารนั้นได้ถูกค้นพบและรัฐบาลอังกฤษได้ถวายให้กับรัฐบาลพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเมื่อกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้ว แต่สถานที่แห่งนี้ก็ยังได้รับการสักการะบูชาจากสาธุชนชาวพุทธทั่วโลก พระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานณพระบรมบรรพตภูเขาทองนั้นมีตำนานอันยิ่งใหญ่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีคุณค่ายิ่งทั้งทางประวัติศาสตร์ชาติและประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา อันเนื่องจากองค์พระบรมสารีริกธาตุณที่นี้มีที่มาอันน่าอัศจรรย์เชื่อมโยงถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหลังจากมีการพิสูจน์ทราบว่าสิ่งสำคัญที่ตรวจพบในพระอบที่ขุดได้นั้นเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระศาสดารัฐบาลอังกฤษจึงมีความประสงค์ที่จะมอบสิ่งสำคัญนี้ให้แก่รัฐบาลสยามซึ่งเวลานั้นคือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าทรงมีพระกระแสรับสั่งให้เจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมเป็นแม่งานใหญ่ในการอัญเชิญสมบัติชิ้นนี้จากอินเดียมายังสยาม เส้นทางอัญเชิญได้ลงเรือที่เก่ากาตาผ่านสิงคโปร์แวะปากน้ำสมุทรปราการเข้าสู่พระนครแล้วนำไปประดิษฐานที่พระบรมบรรพตวัดสระเกศภูเขาทอง แม้นว่าพระบรมสารีริกธาตุที่ค้นพบได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานที่ประเทศไทยแล้วแต่พุทธศาสนิกชนจำนวนมากก็ยังเดินทางมายังหมู่บ้านปิปราวาชานกรุงกบิลพัสเพื่อสักการะสถูปและสังฆารามสำคัญแห่งกรุงกบิลพัส นครสาวัตถีนั้นเรียกตามภาษาสันสกฤตว่าสรวัสตี เรียกอย่างบาลีที่คนไทยคุ้นเสียงคือสาวัตถี เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศลมีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ปกครองคือพระเจ้าปเสนทิ มีพระมเหสีคือพระนางมาริกาเทวีเป็นอาณาจักรร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า ในยุค สองพันหกร้อย ปีก่อนสาวัตถีเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากเมืองหนึ่งในบรรดาเมืองใหญ่ของชมพูทวีป สาวัตถีเป็นศูนย์กลางการค้าขายที่มีชื่อเสียง มีเส้นทางโบราณเชื่อมโยงกับเมืองใหญ่ๆ เส้นทางที่มีชื่อเสียงมากคือเส้นทางจากเมืองในอินเดียใต้ไปยังเมืองราชคฤห์ผ่านเมืองสาเกตเข้าสู่เมืองสาวัตถีอันเป็นเส้นทางที่มหาสาวกใช้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา สาวัตถีเป็นเมืองหลวงแคว้นโกศล ปัจจุบันได้แก่บริเวณซากกองอิฐมูลดินก้อนหินเรียงตั้ง ในลักษณะเป็นเมืองเก่าที่ชาวบ้านเรียกว่าสาเหตุมาเหตุ อยู่ในเขตจังหวัดบาราย ห่างจากสถานีคนทา ห้าสิบเก้า กิโลเมตร จากการขุดค้นสำรวจซากโบราณสถานของเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ที่เรียกว่ามาเหตุ ได้แก่ตัวเมืองสาวัตถีส่วนสาเหตุได้แก่พระเชตวันมหาวิหาร ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเป็นผู้มาสำรวจนครสาวัตถีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า โดยอาศัยหลักฐานจากบันทึกของหลวงจีนฟาเหียนกับหลวงจีนถังซัมจั๋งเป็นหลัก โดยมีการขุดค้นสองครั้งครั้งแรกได้พบพระพุทธรูปองค์หนึ่งสูงเจ็ดฟุตเศษ จารึกไว้ชัดเจนว่าสร้างที่เมืองสาวัตถี การขุดค้นครั้งที่สองไม่พบอะไรที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตัวเมืองสาวัตถีในครั้งพุทธกาลนั้น ส่วนที่เป็นเขตเมืองใหญ่คือพื้นที่กว้างใหญ่ ด้านทิศเหนือติดกับแม่น้ำอจิรวดี ปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำรับติ แม่น้ำอจิรวดีนครสาวัตถี เป็นหนึ่งในแม่น้ำสำคัญห้าสาย ที่เรียกกันว่าปัญจมหานที ได้แก่คงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู และมหิ สำนวนที่ว่าชักแม่น้ำทั้งห้ามาจากแม่น้ำห้าสายนี้ หมายความว่าใครจะพูดหรือขอร้องอะไร จะไม่พูดไม่ขอตรงๆ เฝ้าเพียงแต่พูดวกวกวนวนพูดเรื่องอื่น หว่านล้อมเสียก่อนจนผู้ฟังชักงง แล้วจึงโจมตีตรงจุด ในบริเวณเมืองเก่าแก่นี้ ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียได้อนุรักษ์พื้นที่เอาไว้ เป็นพื้นที่โบราณสถานสำคัญเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของพระราชวัง พระเจ้าประเสนทิแห่งแคว้นโกศล และที่ตั้งของบ้านเรือนมหาเศรษฐีและเหล่าอมาตย์ชั้นสูง เช่นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และปุโรหิต บิดาของท่านองคุลิมาน บริเวณนี้มีแนวกำแพงเมืองล้อมเอาไว้ เมื่อผู้แสวงบุญมีโอกาสได้เดินทางมาเยือน หากสังเกตให้ดีจะมองเห็นแนวเนินดิน เหมือนแนวเขาเตี้ยๆ ก่อนจะเข้าสู่เขตเมืองสาวัตถีในเมืองสาวัตถีในยุคพุทธกาลมีหมู่ชนอาศัยอยู่หนาแน่น มากถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน เฉพาะในเขตเมืองที่มีแนวกำแพง ส่วนประชากรทั่วทั้งแคว้นมีมากถึง เจ็ดสิบ ล้านคน ส่วนด้านนอกของเขตกำแพงเป็นที่ตั้งของพระอารามใหญ่สามแห่ง คือพระเชตวันมหาวิหาร สร้างโดยอนาถบิณฑิกะเศรษฐี บุพพาราม สร้างโดยนางวิสาขา และราชิการาม สร้างโดยพระเจ้าปเสนทิ
เนี่ยคือเรามองนี้จะเห็นว่าบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านี้เขามั่นคงในพระรัตนตรัยกันยังไง และที่ตรงนี้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจำพรรษา สิบเก้าพรรษา แล้วก็ที่วัดปุพพารามวัดที่นางที่นางวิสาขาสร้างปุพพารามอันนั้นพระเจ้าจำพรรษาหกพรรษาแต่ในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับที่เชตวันจำพรรษาเชตวันตอนกลางคืนกลางวันพระเจ้าก็ไปที่ปุพพารามเดินเข้าถึงกัน นี่เป็นต้นในสาวัตถีเนี่ย มีประชากร เจ็ดสิบล้าน ท่านใช้คำว่าเจ็ดโกฏ เป็นพระอริยะเสีย ห้าสิบล้านห้าแสนคน เนี่ยจากผลที่พระพุทธเจ้าจำพรรษานานที่สุด นั้นห้าสิบล้านห้าแสนนี่เป็นพระอริยะ อันนี้คือสภาพสังคมที่เกิดขึ้นที่เราจะเห็นทีนี้พระสูตรที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอย่างยกตัวอย่างเช่นมงคลสูตร มงคลสามสิบแปดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แสดงในที่เนี้ย การไม่คบคนพาลเป็นต้นอะไรนี้เป็นพระสูตรที่โด่งดังมาก แม้เราก็สวดใช้สาธยายกันตลอด
ในพรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงพรรษาที่ สี่สิบสี่ พระพุทธองค์ทรงประทับจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาวัตถี ตามคัมภีร์อรรถกถากล่าวไว้ว่า ความจริง ยี่สิบ พรรษาในปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ไม่ประจำ ที่ใดเป็นที่ผาสุกก็เสด็จไปประทับอยู่ณสถานที่นั้น ส่วน ยี่สิบสี่ พรรษาหลัง คือพรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงพรรษาที่ สี่สิบสี่ ท่านประทับจำพรรษาเพียงสองอารามคือ พระเชตวันมหาวิหาร และวัดบุพพาราม ทั้งสองอยู่ในนครสาวัตถีแคว้นโกศล ต่อจากนั้นทรงใช้เสนาสนะสองแห่งเป็นประจำ เพราะเหตุใดนั้น พระคัมภีร์ระบุว่าเพราะสองตระกูลมีคุณมาก คือคุณของท่านอนาถบิณฑิกะ และคุณของนางวิสาขา แม้เสด็จจาริกไปในฤดูฝน เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ก็ประทับอยู่ณเสนาสนะสองแห่งนี้ พระองค์ประทับอยู่อย่างนี้คือ กลางคืน ประทับอยู่ณพระเชตวัน วันรุ่งขึ้นเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเขตนครสาวัตถีทางประตูทิศใต้ แล้วเสด็จออกทางประตูทิศตะวันออก ทรงพักผ่อนกลางวันณบุพพาราม ถ้ากลางคืนประทับอยู่บุพาราม รุ่งขึ้นจะเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถีทางประตูทิศตะวันออก แล้วเสด็จออกทางประตูทิศใต้ ทรงพักผ่อนกลางวันณพระเชตวัน ในระหว่างพรรษาประทับทั้งสองอาราม ทรงอาศัยที่ตระกูลทั้งสองเป็นผู้ใหญ่โดยคุณธรรม เสด็จประทับจำพรรษายังกรุงสาวัตถีถึง ยี่สิบห้า พรรษา อยู่พระเชตวัน สิบแปด พรรษา บุพาราม หก พรรษา ทั้งท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีและนางวิสาขามหาอุบาสิกา ได้ไปอุปถัมภ์พระพุทธองค์เป็นประจำวันละสองครั้ง และเมื่อไปกราบสักการะ ไม่เคยไปมือเปล่า ต้องหอบหิ้วภัตตาหารและเครื่องใช้ ไปถวายพระพุทธองค์และเหล่าสงฆ์อยู่เป็นนิจ ในเขตเมืองสาวัตถีโบราณมีวัดสำคัญอีกวัดหนึ่ง คือวัดมัลลิการาม ตั้งอยู่บริเวณประตูเมืองด้านทิศใต้ วัดนี้เป็นของปริพาชกที่พระนางมัลลิกาเทวีสร้างไว้ให้ ครั้งหนึ่งมีข่าวใหญ่ที่สร้างความตะลึงแก่ชาวสาวัตถียิ่งนัก คือพราหมณ์อุคตสรีละประกาศเลิกฆ่าสัตว์บูชายัญ หันมารับนับถือพระพุทธศาสนาชั่วชีวิต ในนครสาวัตถีเป็นที่ที่ปริพาชกมีอิทธิพลคุมพื้นที่ เนื่องจากพระนางมาริกาเทวีมเหสีของพระเจ้าปเสนทิเลื่อมใสอยู่ถึงกับสร้างอารามไว้ให้แห่งหนึ่ง การหนึ่งพระบรมศาสดาและพระสาวกได้ไปเยี่ยมพวกปริพาชกถึงสำนักของเขา และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางหลักวิชากันเสมอ จนกระทั่งเปลี่ยนใจพวกปริพาชกใหญ่ๆได้หลายคน แม้พระนางมาริกาเทวีเอง ภายหลังก็เปลี่ยนใจมานับถือพระพุทธศาสนา และพลอยให้พระเจ้าประเสนทินับถือพระพุทธศาสนาไปด้วย ก่อนหน้านั้นพระเจ้าประเสนทิสนับสนุนศาสนาเชนและศาสนาพราหมณ์ ทั้งมีส่วนได้ร่วมรังแกการเผยแผ่พระสัทธรรมของพระบรมศาสดาด้วย เช่นเรื่องของนางจินจมานวิกาและนางสุนทริกา เกิดก่อนที่พระเจ้าประเสนทิจะนับถือพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาโปรดให้พระสารีบุตรไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิเพื่อขอความเป็นธรรมจากบ้านเมือง ทำให้พระเจ้าประเสนทิละอายพระทัยไม่กล้ารังแกพระบรมศาสดาอีกต่อไป ในอรรถกถาธรรมบทมีเรื่องเล่าถึงสาเหตุที่พระเจ้าปเสนทิเปลี่ยนใจมานับถือพระพุทธศาสนาว่า พระเจ้าปเสนทิเกิดปฏิพัทธ์ในภรรยาของราษฎรคนหนึ่งจึงรับเอาราษฎรคนนั้นมาเป็นมหาดเล็ก แล้วหาเรื่องฆ่าเพื่อจะได้หญิงคนนั้นมาเป็นภรรยา ราษฎรผู้นั้นรู้ตัวก็รีบไปบวชหลีกหนีราชภัย คืนนั้นพระเจ้าปเสนทิได้ยินเสียงร้องสี่เสียงรับกันเป็นทอดๆว่า ทุสะนะโส อย่างนี้ทั้งคืน ทรงตกพระทัยนอนไม่หลับเช้าขึ้นจึงปรึกษาพราหมณ์ประจำราชสำนักว่าเสียงประหลาดในยามดึกเกิดจากอะไรเกรงจะเกิดอวมงคล พราหมณ์ปุโรหิตซึ่งถนัดแต่เรื่องฆ่าสัตว์บูชายันกราบทูลให้จัดการบูชายันขนานใหญ่ หาไม่แล้วจะเกิดอาเพศต่อพระราชบัลลังก์ และมหาภัยต่อบ้านเมือง แต่พระนางมาริกาเทวีกลับแนะนำให้ไปกราบทูลพระบรมศาสดาจึงได้รับรสแห่งพระธรรม ทำให้พระเจ้าปเสนทิเอนเอียงมานับถือพระพุทธศาสนา และทำให้อาณาจักรโกศลเป็นอาณาจักรแห่งพระพุทธศาสนา
เรื่องราวพระพุทธประวัติของพระบรมศาสดานั้นในอดีตอาจมองเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะเพราะการเดินทางไปศึกษาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมินั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะการเดินทางไปยังสังเวชนียสถานก็ง่ายมากขึ้นด้วย เมื่อเราได้เห็นกับตาได้ยินกับหูและได้สัมผัสด้วยตัวของเราเองเราก็จะเห็นภาพของพระพุทธประวัติได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในตอนหน้าค่ะเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกที่พระเชตวันมหาวิหารที่ตั้งอยู่ที่นครสาวัตถีแห่งนี้ซึ่งเราได้ยินชื่อเสียงมาอย่างยาวนานจากหลักฐานทางโบราณวัตถุและโบราณคดีที่ค้นพบในมหาวิหารแห่งนี้ก็ทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ว่าทำไมที่นี่จึงเปรียบเสมือนเป็นจุดบัญชาการในการสร้างพระศาสนาให้มั่นคงและเจริญส่งทอดต่อมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โอ้ถ้าพูดถึงอินเดียนะคะก็ต้องนึกถึงสถานที่ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอะไรเงี้ยเราก็จะเราเป็นชาวพุทธนะคะเราก็จะต้องต้องนึกถึงอันนั้นก่อนอยู่แล้วค่ะก็รายการก็เป็นรายการส่งเสริมพุทธศาสนานะคะเราเป็นคนไทยพุทธศาสนิกชนก็ควรจะดูรายการนี้อย่างน้อยให้เด็กๆดูก็จะดีค่ะเพราะว่าเป็นพื้นฐานจิตใจนะคะเด็กๆก็จะดูมีศาสนาพุทธว่าทำอะไร เป็นบาปเป็นกรรมเป็นอะไรได้รู้จักอะรู้จักว่าบาปคืออะไรบุญคืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานเด็กก็จะมีจิตสำนึกที่ดีอะ
ถ้าอยากจะรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับอินเดียนะครับเอ่อสี่สังเวชหรือยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามในรายการอริยทัศน์นะครับ จะได้ไปที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ แล้วก็คือคือจริง ๆ แล้วอินเดียเนี่ยทุกคนจะกลัวมากว่าโอ้โหจะลำบากจะอะไรเงี้ยไม่จริงเลยครับ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะ พร้อมที่จะต้อนรับพุทธศาสนิกชนนะครับ ถ้าใจพร้อมกายพร้อมนะไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอยากให้ดูว่า ทุกที่ที่เราไปเนี่ยรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นหมดแล้วนะครับ ไปแล้วจะปิติยังไงเนี่ยให้อธิบายยังไงก็คงไม่ถูกอยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ติดตามทางสารคดีอริยทัศน์นะครับ สิ่งดีๆที่เราจะมอบให้คุณครับ